สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆชาวประกันสังคมนะครับที่ลืมรหัสผ่านล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับของตัวเว็บประกันสังคมให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะเมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่เว็บประกันสังคมเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้กดมาในส่วนของแถบสีเหลืองตรงนี้นะครับเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย จากนั้นเขาจะเข้ามาที่หน้านี้นะให้เรากดมาในส่วนของลืมรหัสผ่านตรงนี้นะครับตรงที่ลูกศรชี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับถ้าเกิด Account นะครับของประกันสังคมของเราเนี่ยได้เคยกรอกเบอร์โทรศัพท์ไว้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกตรงนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์นะและใส่เลขบัตรประชาชนที่ช่องนี้นะครับตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับที่ผูกกับบัญชีประกันสังคมนะให้กรอกที่ช่องนี้เพื่อรับรหัสที่ทางประกันสังคมเขาจะส่งไปให้นะแต่ของผมเนี่ยใช้เป็นอีเมลผูกไว้นะครับผมก็จะกดที่ช่องนี้และเลือกอีเมลแบบนี้ครับจากนั้นก็ใส่เลขบัตรประชาชนของเราที่ช่องนี้นะครับตามด้วยอีเมลที่ช่องนี้ได้เลยแล้วก็กดที่ปุ่มดำเนินการต่อตรงนี้ ในหน้านี้ให้เพื่อนๆกดมาที่ตรงนี้นะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วให้เพื่อนๆกดที่ Request โอ ที พี ปุ่มสีเขียวครับ จากนั้นกดที่โอเคตรงนี้ได้เลย แล้วก็ไปเปิดอีเมลของเราขึ้นมาดูนะครับหรือเปิดที่มือถือของเราขึ้นมาดู เอส เอ็ม เอส ครับผม ของผมเป็นอีเมลนะครับก็จะเป็นอีเมลรหัสยืนยันสำหรับกำหนดรหัส password ใหม่นะครับเป็นตัวเลขทั้งหมดหกตัวแบบนี้ให้เพื่อนๆเอามากรอกที่ช่องนี้ได้เลย และกดที่ปุ่มตกลงสีเหลืองตรงนี้นะครับ ถ้ารหัสถูกต้องเขาจะให้เราตั้งรหัสผ่านใหม่โดยที่รหัสผ่านใหม่ต้องมีอย่างน้อยหกตัวขึ้นไปนะครับเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับตัวใหญ่ตัวเล็กและตัวเลขผสมกันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างรหัสผ่านที่ดีไว้นะครับเพื่อนๆลองเอาไปดัดแปลงและใช้กันดูได้เลยเมื่อเราใส่รหัสของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของช่องต่อมายืนยันรหัสผ่านใหม่ตรงนี้ให้เราเอารหัสผ่านเมื่อกี้ในช่องแรกมากรอกที่ช่องนี้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็กดที่ตกลงได้เลย ถ้ารหัสผ่านใช้ได้นะครับเขาจะขึ้นว่ารหัสผ่านของเราเสร็จสมบูรณ์แบบเมื่อกี้นะครับและจะกลับมาที่หน้านี้เพื่อนๆลองกดที่เข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับนะแล้วลองเข้าสู่ระบบของเราดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อเช็คว่ารหัสผ่านที่เราตั้งไว้เนี่ยเข้าได้แล้วหรือยังนะครับโอเคลองนำไปทำกันดูนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ